สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม Big Wing และ MrScale ทุกท่านนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีนะครับ ไม่เจอกันนาน เพราะว่าตอนนี้เราก็ย้ายร้านมาอยู่ที่สาขาที่สองแล้วนะครับ งานเครื่องบินน้ำเป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆได้ไปเที่ยวกันหรือเปล่า เดี๋ยวปลายปีเจอกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้มี product เข้ามาใหม่นะครับ เป็นรีโมท Radiolink นี่กล่องมาอย่างนี้เลยนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ อาร์ ซี แปด เอ็กซ์ จาก Radiolink นะครับ อืม หน้าตาเย้ายวนนะครับ น่าจะเป็นรีโมทแปดช่องนะครับ อาร์ ซี แปด เอ็กซ์ ไม่รู้แปดช่องจริงหรือเปล่า ขนาด อาร์ ซี หก นะครับ ยังเจ็ดช่องเลย สำหรับฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีกระเป๋าเล็กๆ ด้านในจะเป็นสายสะพายนะครับ เอาไว้สะพายสำหรับด้านข้างนะครับ สองข้าง ถือว่าเป็นกระเป๋าแบบอย่างดีนะครับ เป็น hard case นะ ข้างในเป็นเคสโฟมกำมะหยี่ สวยนะครับ สวยเลย ในถุงนะครับ เปิดมาถุงแรกจะเป็นสายคล้องคอ ตัววัดสถานะแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้สามารถเช็คแบตเตอรี่ที่รถนะครับ จากหน้าจอรีโมทได้เลยนะครับ ว่าเหลือกี่โวลต์ อันนี้น่าจะเป็นสาย Data นะครับ Type C Receiver อาร์ แปด เอฟ จี สองสาย ตัวนี้จะเป็น spare พวงมาลัยนะครับ อันนี้จะเป็นฟิล์มกันรอยหน้าจอนะครับ นี่ รีโมทนะครับ เดี๋ยวผมจะยกพระเอกของเราขึ้นมา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มี receive สองตัวเหรอ อ้าว มี receive สองตัวนะครับ Radiolink อาร์ สี่ เอฟ จี เอ็ม เคสสวยนะ เป็นเคสโฟมกำมะหยี่นะครับ โห สวยเลย สำหรับช่วงนี้นะครับ สินค้าของเราออนไลน์นะครับ อยู่บน Lazada นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ MrScale Thailand ดอท คอม นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกซื้อรถบังคับสเกลนะครับ เครื่องบินบังคับวิทยุได้นะครับ บางรายการก็ยังไม่ได้ลงนะครับ ไม่มีเวลาลง เพราะว่าไม่มีแอดมินนะครับ ผมดูแลอยู่คนเดียวนะครับ เว็บไซต์ของเราดูง่ายนะครับ แต่ซื้อยากนะครับ เพราะว่าแอดมินไม่ค่อยตอบแชท <laughs> โอเค ดูรีโมทดีกว่านะครับ พูดไปจะเข้าตัว รีโมทสวยนะครับ ดูรอบๆก่อนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันให้อารมณ์เหมือนรีโมทฟูตาบ้ารุ่นสูงนะ เหมือนพวก เจ็ด พี เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เฮ้ย เสียบหูฟังได้ด้วยนะครับ ให้ฟังเพลงเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมเปิดกล่องมาพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองใส่ถ่านดูนะครับ อาร์ ซี แปด เอ็กซ์ เนาะ โอ้ย นี่แหละครับ มันใช้ถ่านอะไรนะครับเนี่ย อ๋อ ใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ จำนวน แปด ก้อนเนาะ ใครใช้ สาม เอ นะครับ เป็นแบบถ่านชาร์จก็ต้องซื้อถึง แปด ก้อนนะครับ ถึงว่าไม่ใช่ถ่านชาร์จนี่ขี้แตกเลยนะครับ เวลาซื้อทีหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Radiolink ถ้าเกิดแกะถาดแบตตัวนี้ออกมานะครับ มักจะเสียบแบตลิโพได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูคู่มือนิดนึงว่าใช้แบตลิโพได้กี่โวลต์บ้างนะครับ ตามคู่มือนะครับ operating voltage อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ถือว่า range ค่อนข้างกว้างนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดเรายกถาดแบตตัวนี้ออกมานะครับ นะครับ ดึงปลั๊กสีแดงออก เพื่อนๆที่มีแบตลิโพปลั๊ก เจ เอส ที นะครับ สามารถเสียบใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้นะครับผมใส่แบตลิโพไปแล้วนะครับ ผมใช้แค่แบตสองเซลล์ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ สำหรับการลองครั้งแรกนะครับ อ่ะ ครั้งแรกนะครับกับการเปิดรีโมท Radiolink RC แปด เอ็กซ์ นะครับ เปิดยังไง <laughs> เปิดยังไงวะ
Welcome to Radiolink.
โอ้โห โคตรไฮโซ สวยนะครับ สวยเวอร์ ไม่คิดว่ารีโมทราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ จะออกมาในรูปแบบนี้ได้นะครับ โอ้ ผมประทับใจเลยนะ ผมยังไม่ได้แตะอะไรเลยนะครับ ไม่มีปุ่มนะ ไม่มีปุ่ม แสดงว่ามันเป็นทัชสกรีนเหรอ เออ เป็นทัชสกรีนจริงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ trim throttle trim นะครับ steering trim นะครับ โห แจ๋วว่ะ ผม <laughs> ผมไม่อยากได้เลย อะไรวะเนี่ย เออ อยู่นี่นะลูกนะ <laughs> หน้าจอจริงๆสีมันไม่เหมือนในคลิปที่ผมถ่ายเท่าไหร่นะครับ นี่หน้าจอจริงๆมันสีประมาณนี้นะครับ สีเทาฟ้านะครับ ถ้าเกิดมองจากโทรศัพท์บางทีมันดูสีฟ้าสีน้ำเงิน จริงๆมันคือสีเทานะครับ นี่มันคือสีแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ปุ่มเฟือง ตั้งค่านะครับ แอล อี ดี Setting Battery Sound Basic Menu Channel Reverse นะครับ Normal Reverse นี่มีปุ่มนี้ด้วยนะครับ อยู่ตรง อยู่ตรงหน้าท้องนะ นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Channel หก ปุ่มนี้นะครับ ไว้กระแทกกับพุงนะครับ สมมุติว่าอยากบีบแตรนะครับ เอาพุงไปกระแทกนะครับ แป้นแป้นนะครับ <laughs> คือแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เรื่อง Channel ของรีโมทนะครับ บางคนยังสับสนว่า เอ้ย พี่แต่ละอันนึงมันเอาไว้ทำอะไรวะ คือแล้วแต่ชอบนะครับ ปุ่ม วี อาร์ นะครับ ปุ่มสวิตช์ต่างๆนะครับ คุณเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ว่ารถคุณมีฟังก์ชันอะไรบ้าง อย่างเช่น เปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็กดอ่ะเปลี่ยนเกียร์ จะเปลี่ยนเกียร์อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อยู่ตรง วี อาร์ ก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราถนัดพาเข้ามาดูในเมนูนะครับ นี่ Tank Mixing รถถังนะครับ ถือว่าฟังก์ชันเขานี่ทำมารองรับรถทุกประเภทจริงๆนะครับ เอ บี เอส Traction Control Idle Up Cruise Control นะครับ มีระบบสั่นด้วยนะครับ รีโมทถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับ ไม่ช้านะ ลื่นๆเลยนะครับนี่โอ้ ใช้ได้นะครับ ละเอียดนะครับ ละเอียดมาก อ่ะ โอเคนะครับ ส่วนสำหรับท่านๆนะครับ จะพิจารณารีโมทไปใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ ดีมากเลยแหละครับ ถ้าเกิดเทียบกับราคาแล้วผมว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ